สวัสดีครับ ในตอนนี้เราจะมาสรุปและกลั่นกรองแนวคิดดีๆ จาก Money Buffalo นะครับ เพื่อสร้างเป็นเหมือนคู่มือที่เข้าใจง่ายๆสำหรับการสร้างความแข็งแกร่งทางการเงินในยุคนี้กัน นี่อาจจะเป็นคำถามที่โอ้โห จี้ใจดำของใครหลาย ๆ คนเลยนะครับ ว่า เอ๊ะ เราจะแก่ก่อนรวยหรือเปล่านะ ยิ่งในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยแล้วเนี่ย มันคือโจทย์ใหญ่เลยที่เราต้องหาคำตอบให้ได้ เพื่อจะได้ไม่ต้องไปเจอกับอนาคตที่เราไม่อยากเจอไงครับ ทาง Money Buffalo เขาเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากเลยนะครับ เขาเรียกเงินเฟ้อว่าเป็นอาชญากรเงียบ เพราะอะไรนะหรอครับ ก็เพราะว่ามันคอยแอบขโมยแอบกัดกินมูลค่าเงินเก็บของเราไปเรื่อยๆ แบบเงียบๆ โดยที่เราอาจจะไม่รู้สึกตัวเลยด้วยซ้ำ ซึ่งนั่นก็แปลว่าไอ้คำแนะนำการเงินแบบเดิมๆ ที่บอกให้ขยันเก็บออมอย่างเดียวเนี่ย อาจจะใช้ไม่ได้ผลแล้วนะครับในยุคนี้ เพราะการถือเงินสดไว้เฉยๆเนี่ย มูลค่ามันลดลงทุกวันทุกวันเลย การที่เราจะต้องลุกขึ้นมาบริหารจัดการเงินอย่างจริงจัง ก็เลยกลายเป็นเรื่องที่จำเป็นแบบเลี่ยงไม่ได้แล้วครับ พอต้องเจอกับศัตรูที่มองไม่เห็นอย่างเงินเฟ้อ เราจะสู้กลับยังไงดีล่ะ เอาล่ะ อาวุธชิ้นแรกเลยนะ ที่สำคัญที่สุดที่เราต้องมีเนี่ย มันยังไม่ใช่เครื่องมือทางการเงินอะไรหรอกครับ แต่คือการปรับวิธีคิดหรือ mindset ของเราเกี่ยวกับเรื่องเงินกันก่อนเลย ตามหลักการคลาสสิกที่เข้าใจง่ายมากๆเลยนะครับก็คือ อะไรก็ตามที่หาเงินเข้ากระเป๋าให้เราได้เนี่ย สิ่งนั้นคือทรัพย์สิน แต่ถ้าอะไรที่มันดึงเงินออกจากกระเป๋าเราไป สิ่งนั้นก็คือหนี้สิน การแยกสองอย่างนี้ออกจากกันให้ได้เนี่ยแหละครับ คือจุดสตาร์ทที่สำคัญที่สุดของความรู้ทางการเงินเลย ความแตกต่างที่ชัดเจนที่สุดมันอยู่ที่กระแสเงินสดนี่แหละครับ พูดง่ายๆก็คือทรัพย์สินเนี่ยจะทำเงินมาเลี้ยงเจ้าของ ในขณะที่หนี้สินเนี่ยเจ้าของต้องหาเงินไปเลี้ยงมัน พอเข้าใจตรงนี้ปุ๊บนะ มุมมองการใช้เงินของเราจะเปลี่ยนไปเลย สิ่งที่ Money Buffalo ย้ำเตือนอยู่เสมอเลยก็คือ ความสำเร็จทางการเงินเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือการควบคุมพฤติกรรมของตัวเองด้วย ไอ้กับดักที่เห็นอยู่นี่แหละครับ คือตัวการหลักๆ เลยที่ทำให้หลายคนไปไม่ถึงฝันทางการเงินสักที โอเค พอเรามีวิธีคิดที่ถูกต้องแล้ว รู้แล้วว่าต้องระวังกับดักอะไรบ้าง ก็ถึงเวลาสร้างป้อมปราการทางการเงินให้แข็งแกร่งครับ มาดูกันว่าจะสร้างแนวป้องกันจากหนี้สินและเรื่องไม่คาดฝันต่างๆ ได้ยังไง สามสิบ ปี เป็นตัวเลขที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับ นี่คือระยะเวลาโดยเฉลี่ย ที่คนส่วนใหญ่ผูกมัดตัวเองไว้กับหนี้สินก้อนที่ใหญ่ และยาวนานที่สุดในชีวิต ใช่แล้วครับหนี้บ้านนั่นเอง แล้วลองมาดูต้นทุนที่แท้จริงกันบ้างนะครับ โอ้โห กู้เงินมาแค่ล้านเดียวนะครับ แต่ดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายตลอดสัญญาเนี่ยปาเข้าไปตั้ง หนึ่งจุดหนึ่งหก ล้านบาท คือมันมากกว่าเงินต้นที่เรากู้มาซะอีก เห็นตัวเลขนี้แล้วเข้าใจเลยใช่ไหมครับว่าพลังของดอกเบี้ยเนี่ยมันน่ากลัวขนาดไหน การจะลดภาระหนี้แล้วเอากระแสเงินสดกลับมาให้ตัวเองได้เนี่ย มันต้องทำอย่างเป็นระบบครับ เริ่มจากหยุดเลือด คือหยุดสร้างหนี้ใหม่ก่อนเลย จากนั้นก็ไปโจมตีหนี้ที่ดอกเบี้ยแพงสุดๆ ให้หมดไป แล้วค่อยไปจัดการหนี้ก้อนใหญ่อย่างหนี้บ้านให้มีประสิทธิภาพ เพื่อลดดอกเบี้ยให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ และนี่คือเกราะป้องกันที่สำคัญที่สุดเลยครับ เงินสำรองฉุกเฉินก้อนนี้แหละ ที่จะช่วยให้เราผ่านเรื่องไม่คาดฝันไปได้ โดยที่แผนการเงินระยะยาวที่เราวางเอาไว้เนี่ยไม่พังลงมา เอาล่ะ พอแนวป้องกันของเราแข็งแรงแล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้องตั้งรับอย่างเดียวแล้วครับ ทีนี้แหละ ถึงเวลาเปลี่ยนจากรับเป็นรุก เพื่อเดินบนเส้นทางสู่ความมั่งคั่งอย่างชาญฉลาดกัน ประโยคนี้สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ โดยเฉพาะพอเราได้เห็นกรณีศึกษาอย่างหุ้น Stark ที่ทำให้หลายคนเข้าใจเลยว่า การกระจายการลงทุนหรือ asset allocation เนี่ย มันจำเป็นขนาดไหน เพื่อลดความเสี่ยงเวลาที่สินทรัพย์ตัวใดตัวหนึ่งมันเกิดปัญหาขึ้นมาแบบที่เราไม่คาดคิด อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเฉยๆนะครับ ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนนะ แต่มันแสดงให้เห็นหลักการสำคัญได้ชัดเจนเลย นั่นก็คือ อย่าใส่ไข่ทุกฟองไว้ในตะกร้าใบเดียว การกระจายการลงทุนไปในสินทรัพย์ที่หลากหลายเนี่ยแหละครับ คือหัวใจเลย และสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลา หรือไม่ได้อยากจะมานั่งวิเคราะห์การลงทุนแบบเจาะลึกเต็มตัวล่ะ Money Buffalo เขาก็ได้นำเสนอเครื่องมือที่ทรงพลัง แล้วก็เข้าถึงง่ายมากๆไว้ด้วยครับ เครื่องมือพวกนี้แหละครับ ที่ทำให้การลงทุนระยะยาวแบบกระจายความเสี่ยง กลายเป็นเรื่องที่ใครๆก็ทำได้ ไม่ว่าจะมีประสบการณ์แค่ไหนก็ตาม หัวใจสำคัญก็คือการลงทุนอย่างสม่ำเสมอ หรือที่เรียกว่า dca ก็คือการทยอยลงทุนด้วยเงินจำนวนเท่า ๆกันไปเรื่อยๆทุกเดือน เพื่อสร้างวินัยแล้วก็ถัวเฉลี่ยต้นทุนในระยะยาวนั่นเองครับ แล้วทั้งหมดที่เราทำกันมาเนี่ยทำไปเพื่ออะไรกัน เป้าหมายสูงสุดของการเดินทางสายการเงินนี้มันคืออะไรกันแน่คำตอบอาจจะไม่ใช่สิ่งที่หลาย ๆ คนคิดก็ได้นะครับ ทาง Money Buffalo เขาแยกความแตกต่างของสองคำนี้ไว้ชัดเจนมากเลยครับ ความร่ำรวยเนี่ยมันมักจะเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์การใช้จ่าย แต่ความมั่งคั่งเนี่ยมันเกี่ยวกับอิสรภาพและความมั่นคง ซึ่งนี่แหละครับคือเป้าหมายที่แท้จริง และนี่แหละครับ คือนิยามของคำว่าอิสรภาพทางการเงินที่แท้จริง และเป็นเป้าหมายสูงสุดของแผนการเงินที่ดีเลย วันที่เรามีรายได้จากทรัพย์สินมากกว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดของเรา วันนั้นล่ะครับ คือวันที่เรามีอิสระอย่างแท้จริง การทำความเข้าใจหลักการทั้งหมดนี้เป็นแค่ก้าวแรกเท่านั้นนะครับคำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ก็คือ แล้วแผนที่การเงินของแต่ละคนล่ะ จะมีหน้าตาเป็นอย่างไร การเริ่มต้นลงมือวาดแผนที่เพื่อไปสู่อิสรภาพของตัวเอง คือสิ่งที่ทุกคนต้องกลับไปขบคิด และลงมือทำครับ